ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง
เป็นเคยเป็นผู้จัดการร้าน
เสริมสวยค่ะ
ร้านเสริมสวยต้องตรวจต้องยืน
ค่ะ คือช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ร้านมีการ ขยายกิจการคือจะเพิ่มชั้นมากขึ้น
อืม อืมเป็นเจ้าของร้านไหมฮะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะลูกจ้าง
เป็นแค่ผู้จัดการนะฮะเป็นแค่ลูกจ้าง
ค่ะ
ก็ต้องเดินขึ้นเดินลง
ใช่ค่ะ คืออาการที่เป็นเริ่มแรกคือเป็นอาการที่เราก้าวลงจากบันไดแล้วเข่าซ้ายจะมีเสียงดังกึก
อืม
พอกึกแล้วก็หยุด แล้วก็เกิดอาการปวดอย่างรุนแรง ปึกกึกเลยค่ะมันดังกึกเสียงมันดังกึกออกมาเลยจากเข่าซ้าย
หลังจากนั้น
ก็ปวดแล้วก็ แบบน้ำตาจะร่วงเลยก็เลยต้องบอก
อืม
เจ้าของว่าขอไปหาหมอก่อน
เอาโอ้ไม่ทิ้งไว้เลยใช่ไหม
ไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้ง
เพราะรู้เลยว่ารุนแรงแน่
เพราะรุนแรงมาก
ไปตรวจคุณหมอว่าไงครับ
ค่ะ คุณหมอก็เบื้องต้นคุณหมอบอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ค่ะ ก็ให้ยามาทานก็จะมียาที่ให้ก็คือจะมียาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ
อืม
แค่2อย่างก่อนค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็
ก็ต้องทำงานต่อ
ทำงานต่อแล้วก็
ก็ต้องเดินตรวจร้านอีก
ใช่ค่ะแล้วก็ไปหาหมอเป็นระยะระยะตามที่คุณหมอนัดตรวจอย่างเช่นอาจจะเป็นสัก2 เดือนหรือ3 เดือนแล้วแต่อาการก็ยังไม่หายยังปวดอยู่เรื่อยๆจนกระทั่ง
ยังปวดอยู่
มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนสักประมาณเมษาปี55มั้งค่ะ
ครับ
วันนั้นปวดอย่างรุนแรง ปวดมากจนกระทั่งแบบเราเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็มันปวดแบบเหมือน
อืม ใจจะขาด
มันแบบ แบบไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยไปหาคุณหมอ
ปวดเนี่ยปวดหมายถึงว่าเฉพาะที่หัวเข่า
หัวเข่าค่ะปวดหัวเข่าอย่างเดียว
เจ็บเลย
ก็จะมีอาการบวม
อืม
ค่ะแล้วก็จะมี เข่าจะร้อน
อ่าฮะมันเผาๆร้อนเผาอ่า
ค่ะ ค่ะใช่แล้วก็บวมมากเราก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยแนะนำว่ามี2ทางเลือก
คือ
1ทานยา
อืม
2ฉีดสเตียรอยด์
คุณหมอบอกเลยว่าฉีดสเตียรอยด์
ใช่ค่ะ คุณหมอให้เลือกเอา
แล้วต้องฉีดบ่อยแค่ไหนฮะ
คุณหมอไม่ได้บอกว่าฉีดบ่อยแค่ไหนแต่คุณหมอให้เลือกระหว่างตอนนั้นว่าจะเอาทานยาหรือว่าฉีดสเตียรอยด์
อืมแล้วคุณขวัญทำไงฮะ
แต่ตอนนั้นคือเราก็ยังแบบว่าอยากจะทานยาแต่คุณหมอฉีดสเตียรอยด์เถอะเพราะว่ามันจะได้หายปวดเลยก็คือหมอฉีดจึ๊กที่เข่าเนี่ยค่ะเข่าซ้าย
แน่นอนปวดตรงนั้นฉีดปั๊บ
เสร็จแล้วปั๊บ
หายไหม
วันรุ่งขึ้นหายค่ะ
อ่า
หายปวดเลย
อ่า
แต่ มันก็อยู่ได้ไม่กี่เดือนประมาณสัก 2-3 เดือนน่าจะได้
อ๋อฮะก็เป็นอย่างที่อาจารย์อภัยบอก
แล้วก็อาการมันก็มาอีกมันก็คือมีอาการเริ่มปวดอีกค่ะ
ก็นึกในใจเลยว่ายังไงก็ต้องกลับไปฉีดอีก
ไม่เอาแล้วค่ะไปกลัวเหมือนกันเพราะว่ามันเจ็บเหมือนกันตอนฉีดที่ฉีดเข้าข้อเข่าอะค่ะแล้วกระทั่งเมื่อประมาณ พอเป็นเมษาใช่ไหมคะสิงหาเนี่ยเราก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าการที่เราเดินลงบันไดบ่อยๆเนี่ยแล้วก็การทำที่เราเดินไปมามากๆเนี่ย
ครับ อ่า
ทำให้เกิดอาการอักเสบขึ้นคุณหมอแนะนำว่าควรจะหยุดการใช้ข้อเข่า
เออ
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเราก็เลยคิดว่าลาออกจากงานมาพักเข่ากันดีกว่า
ลาออกเลย
ลาออกเลยค่ะเพราะไม่ไหวเพราะว่าเราเดินลงบันไดเนี่ยเราต้องจับผนังเดิน
อืม
ค่อยๆพยุงตัวลงมาค่ะ
อันนี้เป็นผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไหนจะต้องมีรายได้จะต้อง
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
หาเงินอยู่ถูกไหมฮะจะต้องดำรงชีพแต่พอ ด้วยความเจ็บป่วยของร่างกาย
มันก็
ยอมลาออก
เพราะตอนหลังมันจะมีอาการคือว่าเวลาที่เรายืนใส่กางเกงมันจะใส่ไม่ได้ค่ะ ขามันจะปวด
อ๋อเวลาจะสวมกางเกง
สวมกางเกงใช่
เพราะมันต้องยืน
มันต้องยืนค่ะก็จะปวดเข่ามากแล้วก็
ก็ลำบาก
อีกอย่างนึงคือเวลาที่เข้าห้องน้ำอะค่ะ ที่เรานั่งโถ
อ่า
ราบเนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องหาอะไรแบบจับให้มั่นแล้วค่อยๆลุกขึ้นมา
มีปัญหาละสองอย่าง
มีปัญหาใช่ค่ะ
และอะไรอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็จะมีแค่นี้ค่ะที่มีปัญหาอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็ ด้วยความโชคดีมาเจอบิมเข้า ค่ะ
อืมใช้คำว่าโชคดีเลยนะ
โชคดีค่ะมาเจอบิมประมาณเดือนตุลา
อ่าฮะ ครับ
55ค่ะ ก็ช่วงนั้นก็ถามเชื่อไหมก็เคยดูอาจารย์ของดูรายการของอาจารย์เสรี
อืม
ก็เคยดูว่าน้ำมังคุดช่วยเรื่องของการอักเสบลดอาการอักเสบข้อเข่าได้
อ่าฮะ
เราก็บอกว่าเราก็ไม่เชื่อ ไม่มีความเชื่อเลย
อ่าปฏิเสธก่อนในใจ
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ตอนนั้นนะตอนนั้นมันปวดมากแล้วมันก็อะไรก็เอามาเถอะ
เอาวะ
เอาก่อนเถอะไม่เป็นไรลองดูเพราะว่าถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยก็มาฟังอาจารย์ พิเชษบรรยายด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
เป็นบิมสูตรสีชมพูค่ะ
ลองสีชมพูเลยอ่าฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นที่เราทานก็จะมีของน้ำมังคุดด้วยเริ่มแรกคือแค่6ซอง
ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปกับบิมสีชมพูค่ะ
ทานแคปซูลด้วย
แคปซูลด้วย
น้ำด้วย
น้ำด้วยค่ะมันจะมีอาการหนึ่งที่เราเกิดคือว่าอาการที่เราตึงจากตรงเอวเนี่ยค่ะถึงเอ็นร้อยหวายอ่ะมันจะเส้นมันจะตึงมาก
อืม อ่าฮะ
แล้วพอเราเดินเราเหมือนจะคนขาไม่เท่ากันคือเหมือนกับว่าขาข้างนี้ยาวขาข้างนี้สั้น
อ่าอ่าอ่ามัน
แล้วก็ ไออาการเนี้ยอยู่ๆมันก็หายไป
อืม
แล้วก็เอ้ยมันหายไปได้ยังไงเอ้ยมันก็แปลกใจ
อันนี้ภายนอกก่อนเลยรู้สึกได้เลยอ่าอ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันก็หายไปแล้วก็แต่ช่วงนั้นเราก็ยังทานยาคุณหมอควบคู่กันอยู่
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นคือแล้วก็หลังจากทานบิมแล้วก็ทานบิมเรื่อยๆต่อมาก็คือตอนแรกคือที่เราทานคือตก
อืม
หลังจากนั้นคือเป็นวันละ4 เม็ดใช่ไหมคะหลังจากน้ำคุณหมดแล้ววันละ4
ครับ
เม็ด แล้วก็ยังทานยาหมอควบคู่กันอยู่แล้วที่คุณหมอก็ให้ไปตรวจอีกครั้งคือเดือนพฤศจิกายน
อืม
ก็คุณหมอก็ยังให้ยาเหมือนเดิมแล้วก็ยังโอเคก็ยังบิมอยู่ใช่ค่ะ
ก็ทานไปด้วยอ่า
เสร็จแล้วพอเดือนธันวาเราก็ไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งคุณหมอก็ถามอาการแล้วก็บอกแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะก็อาการปวดแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเลยให้เราหยุดยา
อ่าอ่า อืม
ค่ะก็เลยไม่ได้จ่ายยามาอีก
อ่ะก็ไม่ได้ทานยา
ค่ะไม่ทานยา
งั้น งั้นผมเชื่อว่าดีขึ้นละด้วยคุณหมอเป็นผู้วินิจฉัยด้วยเพราะว่าจากการที่หยุดยาเลย
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช5ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป